สวัสดีครับวันนี้เราก็ จะมาพบกันอีกหนึ่งรอบนะครับในเรื่องเกี่ยวกับตัว knowledge นะครับความรู้ของ PC นะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมา แนะนำอธิบายในส่วนของตัว ColorOS นะครับจะเป็นระบบปฏิบัติการอย่างหนึ่งของ Oppo แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือจะเป็น Pure Image ซึ่งพนักงานขายบางคนนะครับยังไม่ค่อยรู้ว่าเราจะมีการสาธิตการขายนะครับยังไงให้ลูกค้าซื้อนะครับหรือว่าให้ลูกค้าเนี่ยนะครับได้รู้จัก ระบบปฏิบัติการของ Oppo มากขึ้นนะครับระบบปฏิบัติการของ Oppo อย่างที่บอกนะครับก็คือที่จะบอกไปก็คือจะมีอยู่ทั้งหมด2ตัวนะครับจะเป็นระบบซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์นะครับก็คือจะมีอยู่2ตัวหลักๆเลย1หลักตัวแรกนะครับคือตัว ColorOS นะครับ ColorOS นะครับคือระบบปฏิบัติการนะครับที่ Oppo พัฒนาและคิดค้นขึ้นมานะครับทำงานบนพื้นฐานของ Android นะครับตัว ColorOS ตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเวอร์ชันล่าสุดของ Oppo เลยก็คือจะเป็น ColorOS เวอร์ชัน 3.0 นะครับมันจะเทียบเท่ากับ Android นะครับเวอร์ชัน 6.0 นะครับในตัว spec card มันจะเขียนอยู่ว่า based on Android นะครับก็คือตัวนี้อยากให้พนักงาน PC ทุกคนนะครับรู้จักคำว่า ColorOS นะครับส่วนในการเสนอขายนะครับเราจะมีทั้งหมด 3 หัวข้อหลักๆเลยคือนะครับหัวข้อแรก นะครับอันดับแรกเลยคือในให้อธิบายในเรื่องเกี่ยวกับตัวศูนย์ความปลอดภัย นะครับศูนย์ความปลอดภัยของเรานะครับตัวอันดับแรกเลยนะครับก็จะมีในเรื่องเกี่ยวกับตัวทำความสะอาดและ เพิ่มความเร็วนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าไม่ต้องโหลด แอปไม่ต้องโหลดอะไรเพิ่มมานะครับตัวนี้จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยนะครับใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเพียงกดเข้าไปนะครับเราสามารถล้างข้อมูลล้างขยะล้างอะไรได้หมดทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีบอกอยู่ว่ามันจะให้ล้างข้อมูลได้นะครับตัวนี้เนาะ นะครับอ่ะโอเค นะครับต่อมาแบ็กกลับไปนะครับตัวนี้อันดับ2คือจะเป็นการอนุญาตนะครับ การอนุญาตนะครับก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการอนุญาตการเข้าถึงแอปไม่ว่าจะเป็นการเข้ารหัสแอปการจัดการแอปที่อนุญาตหรือว่าตัวจัดการแอปเริ่มต้นนะครับการจัดการหน้าต่างแบบลอยตัวนะครับในกรณีนี้นะครับถ้าสมมุติว่า ลูกค้านะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ๆอย่างเงี้ยเวลาลูกค้าจะเข้าแอปอะไรเนี่ยมันจะมีตัว pop-up แจ้งเตือนให้อยู่ก่อนว่านะครับ คุณอนุญาตให้เข้าถึงแอปนี้หรือเปล่าอนุญาตให้เข้าถึงเพื่อป้องกันนะครับแอปนะครับในตัวของไวรัสหรือว่าตัวขยะต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นการ จัดการหน้าต่างนะครับต่างๆนะครับทำให้ ลูกค้านะครับใช้งานได้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเนาะ ต่อมานะครับจะเป็นตัวสแกนไวรัส ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับลูกค้าไม่ต้องโหลดแอปพวก Clean Master หรือว่าอะไรอย่างมาเลยนะครับตัวนี้ก็คือจะสแกนไวรัสให้นะครับโดยที่ Oppo นะครับซื้อลิขสิทธิ์นะครับตัวนี้นะครับจากมันจะเขียนเลยนะครับ Powered by Avast นะครับของ Avast นะครับตัวนี้ อย่างที่2นะครับอย่างที่2คือลักษณะการใช้ท่าทางการเคลื่อนไหวจะมีท่าทางหน้าจอปิดกับท่าทางหน้าจอเปิดนะครับท่าทางหน้าจอปิดนะครับยกตัวอย่างเช่น นะครับตัวนี้นะครับลูกค้าเนี่ยนะครับหน้าจอดับอยู่เนาะนะครับลูกค้าสามารถเคาะ2ครั้งนะครับเพื่อเปิดหน้าจอนะครับหรือว่าหน้าจอดับอยู่ลูกค้าสามารถวาดวงกลมนะครับเพื่อที่จะเข้ากล้องได้ นะครับหรือว่า นะครับวาดตัว V นะครับเพื่อที่จะเข้าไฟฉายได้ นะครับตัวนี้นะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากฟังเพลงนะครับ ดึกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับนอนหลับอยู่อยากฟังเพลงแค่ลูบ2นิ้วนะครับตัวนี้มันก็สามารถฟังเป็นเพลงได้นะครับเปิดเพลงฟังได้เนาะนะครับ ต่อมาเรามาดู ท่าทางหน้าจอเปิดนะครับหรืออีกเรียกอีกอย่างหนึ่งเลยว่าท่าทางด่วนนะครับเราเข้ามาดูตรงนี้นะครับการตั้งค่า เนาะ นะครับแล้วก็ การใช้ท่าทางและการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ท่าทางด่วนนะครับมันจะบอกว่าเมื่อเปิดหน้าจออยู่คุณสามารถใช้งานท่าทางที่กำหนดเองเพื่อเข้า การสร้างงานการสั่งงานที่รวดเร็วนะครับท่าทางด่วนเข้าไป นะครับในนี้ก็จะมีในเรื่องเกี่ยวกับ การ3นิ้วจับภาพหรือว่าการใช้ท่าทางด้วยมือเดียวนะครับอันนี้เราก็กดเปิดนะครับ3นิ้วจับภาพทำยังไงนะครับลูกค้าเลื่อนขึ้นนะครับหรือว่าเลื่อนลงก็ได้ นะครับมันจะเป็น3นิ้วจับภาพนะครับ เดี๋ยวปิดเพลงก่อน โอเคหรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าลูกค้าแบบหน้าจอใหญ่ๆลูกค้าอยากใช้งานด้วยมือเดียวนะครับลูกค้าสามารถลากจากข้างบนลงล่างนะครับมันก็จะเป็นการใช้งานด้วยท่าทางมือเดียว เนาะ หรือว่าจากซ้ายมาขวาก็ได้นะครับมันจะเป็นการใช้ท่าทางงานมือเดียว ลากจากบนลงตรงมาตรงกลางได้ปะเดี๋ยวลองดูกัน ไม่ได้นะครับไม่ได้นะลากจากข้างล่างขึ้นไปตรงกลางได้อย่างเดียวนะครับก็คือได้2อย่างจากทางซ้ายหรือว่าจากทางขวาก็ได้ นะครับต่อมานะครับหัวข้อที่3เลยนะครับหัวข้อที่3ก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับ3โหมดนะครับ1เลยนะครับให้ลากลงมาง่ายๆจำง่ายๆเลยคือ1มีโหมดถนอมสายตานะครับโหมดถนอมสายตาตัวนี้นะครับเพียงกดไปนะครับมันจะช่วยป้องกันสายตานะครับลดแสงสีฟ้าจะกลายเป็นแสงสีเหลืองอ่อนๆสีส้มๆตัวนี้ลูกค้าสามารถนะครับเล่นเกมดูหนังฟังเพลงได้โดยที่ไม่แสบตานะครับป้องกันน้ำตาไหลหรือว่าการเป็นต้อกระจกในระยะยาวนะครับหรือว่าตัวนี้มันสามารถปรับได้3ระดับเลยนะครับเพียงกดปุ่มค้างไป นะครับตัวนี้นะครับ มันจะมีคำว่าปิด สูง กลางต่ำกลางสูงนะครับตรงนี้นะครับสามารถเลือกได้นะครับโอเค นะครับต่อ ต่อมานะครับ อีกโหมดหนึ่งคือโหมดกำลังไฟฟ้าต่ำถ้าลูกค้ากดตัวนี้ไปนะครับในกรณีที่แบตเหลือน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้มันช่วยประหยัดพลังงานนะครับกำลังไฟฟ้าต่ำมันจะ drop สี drop ภาพ drop อะไรให้หมดเลยแล้วมันจะตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตลูกค้าไปด้วย นะครับส่วนโหมดที่3เลยคือต้องเข้าไปที่ตั้งค่าแล้วก็เลือกล่างสุดเลยคือโหมดแบบง่าย เอาใหม่นะครับยังไม่เห็นเมื่อกี้ เข้าไปตั้งค่าเลือกล่างสุดนะครับ แล้วก็เลือกคำว่าโหมดแบบง่าย นะครับ มันจะมี 6 เมนูให้ลูกค้าได้ดูนะครับมีรูปแกลเลอรี่สมุดโทรศัพท์โทรฉุกเฉิน นะครับแล้วก็โทรศัพท์ข้อความสมมุติถ้าเราเข้ามาดูในแกลเลอรี่โปรด นะครับถ้าเราอยากจะเพิ่มแอป Facebook แอป Line อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็กดบวกตรงนี้ นะครับสามารถมาเพิ่มพวกต่างๆที่เราอยากจะเล่นYouTube เนาะ สมมติ Gmail อย่างเงี้ยแล้วก็ back กลับ ตัวนี้มันจะช่วยมีข้อดีในเรื่องเกี่ยวกับผู้ที่กำลังเริ่มใช้สมาร์ทโฟนแล้วก็สำหรับเด็กหรือว่าผู้สูงอายุอย่างเงี้ยสำหรับที่แบบใครอยากซื้อให้เด็กนะครับผู้ปกครองอยากซื้อให้ลูกๆเนี่ยไม่ต้องเอาตัวแอปGoogle Play ลงมาเพราะว่าเผื่อลูกเนี่ยอาจจะโหลดโดยที่เสียตังค์อะไรอย่างเงี้ยนะจะเป็นการป้องกันด้วยก็ จบแล้วนะครับในเรื่องตัว ColorOS นะครับ ColorOS ก็จะมีอยู่ทั้งหมด จุดเด่นอยู่ทั้งหมด3หัวข้อเลยนะครับในตัว checklist ตัวนี้ นะครับ ColorOS นะครับ อันดับแรกเลยคือ นี่ เห็นปะ มันไม่โฟกัสอ่ะมันไม่โฟกัส โอเคอันดับแรกคือ ศูนย์ความปลอดภัยอันดับ2คือการใช้ท่าทางหน้าจอปิดหน้าจอเปิดแล้วก็อันดับ3คือ3โหมด นะครับต่อมาเรามาดูกันในส่วนของตัวซอฟต์แวร์อย่างหนึ่งเลยคือตัว Pure Image นะครับ Pure Image คือ ระบบซอฟต์แวร์นะครับหรือว่า เทคโนโลยีนะครับซอฟต์แวร์ที่ทำ Oppo นะครับทำงานร่วมกับกล้องได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ Pure Image นะครับอธิบาย3หลัก ง่ายๆเลยเหมือนกันเลยคือ Pure Image นะครับอธิบายอันดับแรกเลยคือ1ให้อธิบายกล้องหน้า กล้องหน้าให้อธิบายในเรื่องอะไรครับ Beauty Mode นะครับกด Beauty Mode นะครับตัวนี้กล้องหน้านะครับมาพร้อมกับ Beauty นะครับ Beauty Version จากกล้องหน้าก่อนนะครับ ตัวนี้กล้องหน้ามาพร้อมกับ Beauty Version 4.0 นะครับ สามารถปรับความเรียบเนียนได้ถึง 7 ระดับ ปรับสีผิวขาวถึงขาวอมชมพู ใช้งานร่วมกับสกรีนแฟลช palm shutter ปรับเวลาได้ 258 วินาที แล้วก็ตัวนี้ยังมีหน้าชัดหลังเบลออีกนะครับ หรือว่าตัว Blur Mode นะครับ อันดับแรกแหละ ต่อมา 2 ให้อธิบายในเรื่องกล้องหลังนะครับ กล้องหลังนะครับ ให้อธิบายในโหมด Ultra HD นะครับ เข้าไปที่ตรงนี้ Ultra HD ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบ Ultra HD นะครับ ซึ่งถ้าเป็นรุ่น R9s นะครับ ตัวนี้จะสามารถปรับได้สูงสุดถึง 64 ล้าน ปรับตรงนี้ มี 32 ล้านกับ 64 ล้านนะครับ มี 32 ล้านกับ 64 ล้าน อ่ะ โอเค ต่อมานะครับ 3 เลยคือลูกเล่นอื่นๆนะครับ ลูกเล่นอื่นๆก็ให้เข้าไปที่กล้องหลังเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีในเรื่องเกี่ยวกับตัวกรองสีนะครับ ซึ่งมีข้างหน้าเนี่ยมีให้เลือกถึง 7 แบบนะครับข้างหลังมี 9 ข้างหน้ามี 7 เนาะ และยังมาพร้อมกับตัวภาพลายน้ำอีกนะครับ สามารถใช้งานเล่นได้หลากหลายมากมายเลย แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว GIF นะครับ ซึ่งมีการถ่ายภาพแบบจะเป็นคล้ายๆกับเหมือนการอัดวิดีโอแบบย่อยๆนะครับ มันจะสามารถเป็นไฟล์แบบเล็กๆได้นะครับ เป็น GIF แบบปกติหรือว่า GIF แบบย้อนกลับลูกค้าลองเล่นดูได้ หรือว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับตัวรับแสง 2 ครั้งตัวนี้จะเป็นการเหมือนการจับชัตเตอร์ 2 ครั้งนะครับ จะเป็นการถ่ายภาพให้ดูให้มีลูกเล่นมากขึ้น ต่อมานะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับตัว Expert Mode หรือว่าโหมดผู้เชี่ยวชาญลูกค้าตัวนี้สามารถตั้งค่าพวก White Balance ค่ารูรับแสงนะครับ ความเร็วชัตเตอร์ Slow Shutter โฟกัสอัตโนมัติได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับพาโนรามาเลยใช่พาโนรามามีทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังด้วยนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะโอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอธิบายในเรื่องเกี่ยวกับ ColorOS แล้วก็ Pure Image นะครับ ตัวนี้ก็คืออยากให้พนักงานขาย PC นะครับ อธิบายว่าความหมายของตัว ColorOS หรือว่า Pure Image เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็สาธิตการขายลักษณะตาม 1 2 3 1 2 3 เพื่อที่ตัวนี้นะครับ เวลาเราขายให้กับลูกค้าเนี่ย ลูกค้าอันไหนที่ไม่รู้เนี่ย ลูกค้าจะได้รู้มากขึ้นนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ